ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง gvvv8 เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้เราจะมาดูแอป แอปอะไรนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแอปแล้วก็ให้โหลดแอปกันนะครับ แอปในการอัดคลิปหรือไลฟ์นะครับ เออ ได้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 อันแรกก็คือ เดี๋ยวนะ แอปที่ผมใช้ในการทำคลิปก็คือแอปนี้นะครับ แอป V R E C O R B E R นั่นแหละนะครับ ใช้ในการอัดคลิปนะครับ หรือทุกคนจะใช้อย่างอั้มอย่างอั้มก็ได้นะครับ อั้มเพื่อนเพื่อนผมนะครับ ก็ฝากไปเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยพูด เดี๋ยวนะ แล้วก็แอปในการทำโปรไฟล์นะครับ ก็จะเป็น F F L O G O M A K E R แอปนี้เลยนะครับ นี่ แอปนี้นะครับ นี่นี่นี่นะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนโปรไฟล์เมื่อกี้เองนะครับ แล้วผมจะขอให้ทุกคนไปติดตามช่อง ช่องนี้ด้วยครับ แต่ชื่อจริงๆก็คือชื่อแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจริง ถ้าเกิดว่าจริงๆนะ ชื่อ แต่ถ้ามันหาไม่เจอหรอกแบบเนี้ย ก็ต้องพิมพ์แบบนี้นะ อันจ้าพากิน นะ นะครับ เดี๋ยวช่องนี้ผมจะทิ้งไว้ไว้ใต้ลิงก์นะครับ ใต้ใต้ใต้นี้นะครับเออเดี๋ยวผมจะคัดลอกไว้ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณนะอ่ำทำรีวิวเดี๋ยวผมรีวิวไปด้วยดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป นี่นะครับ ก็จะเป็นช่องอั้มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีคลิปฝึกร้องเพลงด้วย มีคลิปหนึ่งนาทีอะนี่นะครับผมให้ผมฝากให้อั้มรีวิวช่อง เพราะผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ลองฝึก แล้วก็มีโคตรรายการโคตรเยอะเลยเยอะกว่าผมอีกอะอันทำคลิปอะผมอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่อะมันดูได้ปะน่าจะดูไม่ได้เนี่ย แต่วิดีโอแม่งโคตรเยอะอะ จริงๆอะวิดีโอโคตรเยอะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบ โอ้ เลื่อนเท่าไหร่ก็ไม่หมดอ่ะคิดดูทำ เอาเอาทำเอา หาพูดตามตรงนะ จริงๆนะผมทำคลิป ก่อนอ้ำนะครับ แต่ ผมไม่นี่ผม ผมไม่ค่อยลงคลิปนะ บางบางทีผมก็ลดลบคลิปไปมั่งอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าผมอยากให้อ้ำเขาไอ้นี่มั่ง อยากให้อ้ำมีวิดีโอเยอะแล้วก็ผู้ติดตามนะครับ เออ ก็ทำให้แล้วนะอ้ำ มาดูด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วย มารีวิวช่องให้แล้ว ก็ช่องผมมีเจ็ดสิบสี่ผมอยากแบ่งให้ช่องอ้ำมั่งอ่ะ ก็คลิปวิดีโอ เดี๋ยวก็ คลิปนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนอยากรู้ชื่อเฟซผมไหม เดี๋ยวผมพาไปดูเลย นะครับ ก็เดี๋ยวนะมันอยู่นะ นี่นะครับ ชื่อเฟซผมนะ เขาจะคัดลองให้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ในใต้ลิงก์อ่ะ ไม่ นึกว่าเดี๋ยวให้ดูเลยจดในกระดาษเลยนะ แล้วก็ stop ไปได้นะ stop ได้ stop ได้ stop เลย คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย